ดูทางซ้ายนิดนึงมีรถใครออกมาจากทางด้านซ้ายไหมนี่กำลังออกมาแล้ว อ่าเขาออกไปฝั่งนู้น อ่าโอเคต่อท้ายรถคันดำเลยน้องเพชรเปิดไฟเลี้ยวขวาครับครูจะให้เลี้ยวขวาตรงทางแยก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือทางแยกนะแต่เขากั้น แท่ง barrier ตรงกลางให้เหมือนกับว่าเป็นวงเวียนนะเราจะเลี้ยวขวากดเบรกนิดนึง
โอเคเข้ามา
โอเคเขาเขาเปลี่ยนไปเกียร์หนึ่งดีกว่า ว่างซ้ายขึ้นโอเคเบรกแปะไว้
เดี๋ยวนะ ปั๊บ
โอเคปล่อยคลัตช์เบาๆเอาเอาโอเคนะมองแยกขวาด้วย
ไปไหน ไปไหน อย่านะ
มองแยกหน้ามองแยกซ้ายด้วยหลังแท็กซี่ไหม
หลัง
หลังแท็กซี่นะ โอเคใช้เกียร์หนึ่งเลี้ยวโอเคหมุนเลย หมุนอีกเลี้ยวไปให้อยู่เลนขวาเลยนะเพราะเลนซ้ายมีรถจอด ขึ้น โอเคปล่อยคลัตช์หมดเติมคันเร่งเบาๆเติมเบาๆนะอย่าเพิ่งเติมเยอะเพราะข้างหน้ามีลูกระนาด นะครับหลายคนจะมองไม่เห็นนะเพราะสีของลูกระนาดสีเดียวกับถนนเลยค่อยๆช้าๆค่อยๆหยอด อ่ะพอล้อหลังลงแล้วน้องเพชรกดคันเร่งนิดนึงเร่งให้ไดยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดให้ได้รอบความเร็วของเกียร์หนึ่งก็ประมาณสูงถึงยี่สิบนะเร่งได้ประมาณยี่สิบโอเคเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายกว่างซ้ายลงถูกค่อยๆปล่อยคลัตช์ แล้วเติมคันเร่งเลยดีครับอ่าตอนนี้ใช้เกียร์สองนะเร่งเพิ่มอีกนิดนึง ระวังรถข้างหน้าด้วย นะครับ ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งเป็นเกียร์สามรถข้างหน้าเขากำลังรอเลี้ยวอยู่เอาแค่เกียร์สองพอแตะเบรกก่อนแตะเบรกก่อน เผื่อเขาจะเลี้ยวและเวลาเขาเลี้ยวเขาต้องเบรกชะลอใช่ไหม โอเคเท้าขวาปล่อยมาจากแป้นเบรก อ่าโอเคแล้วก็เติมคันเร่งนิดนึง เร่งอีก เดี๋ยวให้ลงจากสะพานก่อนครูจะให้น้องเพชรเปลี่ยนเกียร์สามนะ ระวังรถที่เขาเปิดไฟฉุกเฉินด้วย โอเคเท้าขวายกจากคันเร่งผ่อนคันเร่งให้ช้าลงถ้ามาเร็วขึ้นสะพานต้องช้าลงนิดนึง โอเคถ้าทางลงไปทางต่างระดับมากต้องแตะเบรก โอเคปล่อยเบรกออกมากดคันเร่งครับเกียร์สองความเร็วโดยประมาณนะก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบถึงสี่สิบโดยประมาณโอเคเร่งคันเร่งพอความเร็วขึ้นมาประมาณสี่สิบเสียงเครื่องยนต์ดังวูดรอบของเครื่องยนต์จะขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโอเคจังหวะนี้ได้ละเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายก ว่างขึ้นโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาปล่อยคลัตช์แล้วเร่งเลยแล้วครูจะให้เข้าเกียร์สี่เร่งอีก อีกเกียร์สามความเร็วสี่สิบถึงหกสิบใช่ไหมอ่าได้หกสิบแล้วเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายกอ่าจากเกียร์สามลงมาว่างลงตรงๆนี่คือเกียร์อะไร
เกียร์สี่
โอเคปล่อยคลัตช์ก่อนแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาจากเกียร์สี่เดี๋ยวครูจะให้เลี้ยวขวาข้างหน้าจากเกียร์สี่ให้รถมาเป็นเกียร์ว่างก่อนแล้วเปลี่ยนเกียร์สองนะเอาว่างซ้ายสุดลงโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนจากสี่ไปสามไปสองลดความเร็วเราข้ามเกียร์ได้แต่เวลาเพิ่มความเร็วต้องไล่ทีละเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกมองข้างด้านขวามีใครแซงขวาไหมมองแยกขวา แยกหน้าแล้วก็แยกซ้ายด้วยปลอดภัยหน้ารถไปประมาณครึ่งถนนน้องเพชร อ่าแล้วก็หมุนขวาหมุนโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาดี คืนกลับ ดีอ่าปล่อยคลัตช์หมดเติมคันเร่งได้